สวัสดีครับ เดี๋ยวเรา พาท่านมาชม ประชาชนร้องขอความช่วยเหลือ จับ สัตว์เลื้อยคลานประเภทงูเหลือมนะครับงูเหลือม ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ แสงจับมือเปล่าโชว์เลยดีป่ะ
เอาหมาไหนละ ใครดึงหาง
ดึงหางได้ยัง
เนี่ยจับหางไว้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เป็นประเภทงูเหลือม
ยังไงเขาดึงหางแล้วน่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทางนู้น เป็นประเภทงูเหลือมขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูฮะ เป็นเข้าอยู่ที่แฟลต นะครับเดี๋ยวหน้าที่อยู่ระหว่างจับดึงหาง แล้วมึงอย่าตะเวียดมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวนะนี่ครับจับหางไม่ได้แล้วนะครับดูหางนะครับดูหาง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเช้านี้พามาประชาชนร้องขอ จับ เป็นงูเหลือมนะครับงูเหลือมขนาดใหญ่ เลยเข้ามาก่อความรำคาญให้กับ ชาวบ้านตรงนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร มูลนิธิร่วมกตัญญูเข้ามา เดี๋ยวจะจับโชว์เลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะจับพันคอโชว์เลย ของยังฝั่งนู้นของได้ยัง ฝั่งไหนฝั่งไหนเดี๋ยวแป๊บนึง เห็นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับไปดูตัวว่า ใหญ่ขนาดไหน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะครับตอนนี้เจ้าที่ ของมาแล้วของมาแล้ว ของหัวตัวนี้ของหัวมาได้แล้ว
โอ้ยใหญ่
เดี๋ยวเราจับแล้วเดี๋ยวเรา จะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
โอ้ยตัวเดียวกับที่กัดยีน้อยหรือเปล่าตอนให้ถาม เออจำไม่ได้หรอกแต่ออสเล่าไป
เดี๋ยวนะ แหมถ้านี่จะทำให้ไลฟ์สดนี่ จะจับเองแล้วนะครับเนี่ย
ลุงมาช่วยกันโอ้ยอันนั้นมันหลุดไปแล้ว
แต่ไม่ได้กลัว
อันนี้มันหักมันหลุด
งู
มันไม่อยู่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ ควบคุมตัวไว้ได้แต่มันพันกับกิ่งพันกับต้นไม้ไว้นะครับพันกับต้นไม้ไว้ ยังไม่ยอม อย่าจับปากอย่าจับปาก อย่าจับปาก
จะหงายหลังมาใส่ตะปู
เดี๋ยวเราเจ้าหน้าที่กำลัง ตอนนี้ปลดตอนนี้พันกับกิ
เอามีด
่งไม้ไว้เลยครับเหนียวแน่นเลยนะครับ พันกับกิ่งไว้เลย ไม่ยอมเลยครับเดี๋ยวเราจะ
ตัวเดียวที่กัดเจ้านะ อ้าวเท่านี้แสดงว่ามีหลายตัวดิเท่านี้ยกมาเลยยกมาเลยกระถางยกกระถางออกมาเลย
ครับเห็นไหมครับ ยกกระถางพันกับกิ่งต้นไม้ไว้เลยนะครับ
หมดแดงหมดแดง
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนปล่อยให้มันนี่ก่อน
เอาฟันไหม
ไม่เรา เอามือเอาไอ้นั่นมัน ค่อยๆค่อยๆนั่นได้ไหม
อ๋อหักกิ่งไม้ฟันข้างบนก่อน
นี่มดแดงมดแดงกัดระวังมดแดงนั่นน่ะเข้าไป
เดี๋ยวนะฮะตอนนี้เราจับได้แต่ ยัง ลำตัวยังพันกับกิ่ง ไอ้นี่อยู่นะครับ ลำตัวยังพันอยู่กับกิ่ง ต้นไม้ครับยังพันกับต้นไม้อยู่
อย่างนี้แหละ
อันนี้กำลังเร่ง ยังพันกับกิ่งไม้อยู่ โอ้
จับไว้ดีเลย
จับอยู่จับอยู่ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ออกแล้ว
เอาจับหางมาฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะพันอีกโอเค
เอาใส่กระสอบใส่กระสอบเดี๋ยวไปปล่อยตรงนู้นครับ
มดกัดคนจับ
อันนี้จับแล้วครับอันนี้จะใส่กระสอบก่อนฮะ
เกี่ยวได้ไกลไม่ได้เกี่ยวโดนปากก็ดีระวังนะ เอามือออกห่างๆนะ
วางมานะแหมปกตินี่ใช้มือเดียวเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ จับเข้าเรียบร้อยครับเข้าถุง เจ้าหน้าที่เบียร์ อาสาเบียร์อาสา แสงครับตอนนี้จับกลุ่มไว้ได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันนะครับ
งูไม่เท่าไหร่ครับมดแดง
งูไม่เท่าไหร่หรอกมดแดงเยอะ เดี๋ยวเติมน้ำมีดใครน่ะ
<laughs> จับเรียบร้อยเดี๋ยวเรา นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันนะครับเดี๋ยวเรา ไปกันเรื่อยๆครับ
อย่าเพิ่งไปพี่เราจะให้น้ำ
ครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันนะครับ นะฮะ ร่วมกตัญญูเรา ทำได้ทุกอย่างนะครับเมื่อมีการร้องขอมา ตอนนี้ก็กลัวว่าเด็กๆจะวิ่งมาเล่น ก็เลย ขอความช่วยเหลือ
กู้ชีพสตงที่9
มายังอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูตอนนี้จับกลุ่ม
สัตว์เลื้อยคลานเป็นที่เรียบร้อย ช่วงนี้จับสัตว์เลื้อยคลานเป็นที่เรียบร้อยเปลี่ยน
เดี๋ยวเราไป
102
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป
บางยอที่สอง
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติพร้อมๆกันนะครับ
จากบางยอว12วิทยาการ1103
อุ๊ย
จับไว้ก็ได้ นี่ชาวบ้านครับอ๋อนำน้ำมา
โอ้ยใจ โอ้ยใจดีจัง
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับสำหรับน้ำครับ
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ชาวบ้านก็ นำน้ำมาให้กับ
ดูดิ
ทีมงาน
น้ำใจน้ำใจ
ดูนะครับโอ้โห
น้ำใจล้นเหลือมากเลยอ่ะ
นี่จับงู
อืม
ชาวบ้านบอกมีน้ำใจเอาน้ำมาให้ เจ้าที่อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยนะครับ เป็นชุมชน แฟลตโครงการ3ตึกที่40นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มีอะไรก็เรียกใช้ ทีมงานได้ตลอดนะครับในช่วง เราอยากที่ว.4 วันนี้จะเป็นเวรของ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ เดี๋ยวเรานำ ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันนะครับ ไปด้วยกันนะครับ เราจะไม่ฆ่านะครับไม่ฆ่าแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ให้เขาไปหากินโดยที่ไม่มารบกวนชาวบ้าน ไม่ให้มารบกวนชาวบ้าน แฟลตโครงการ3ครับแฟลตโครงการ3เคหะเมืองใหม่ บางพลีครับ
เขตบางเสาธง
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีเหตุการณ์อะไรเราจะมา เหมือนกับ เล่าสู่กันฟังหรือเป็นการ เตือนภัยอะไรต่างๆนะครับ วันนี้เป็นเคสแรกเลยครับเป็นเคสที่ นำ น้องงูเหลือมเดี๋ยวเราไปปล่อยกัน
อ่า
เดี๋ยวต้องหาเป็นป่าครับที่ไกลจากบ้านคน หรือที่พักอาศัยของ คนนะครับ จะได้ไม่มารบกวน
บางพลีกันที่สอง
หรือใครต้องการจะรับน้องไปเลี้ยง แจ้งได้เลยครับเราจะได้ไม่ปล่อย เราจะได้เอาไปส่งถึงที่บ้านเลย
จากบางพลีกันที่สองไว้25ปตวัดกิ่งแก้ว วิทยาการ1106
เดี๋ยวเราน่าจะปล่อยกันอยู่บริเวณด้านหน้านี้ครับ เดี๋ยวเราไปอีกนิดนึงจะเป็นบริเวณป่าที่น่าจะเหมาะสำหรับ เจ้างูเหลือมตัวนี้นะครับ นี่เราเจอป่าแล้วเป็นป่าใหญ่ครับป่าใหญ่
ตรงนี้จะมีบ่อปลาด้วยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา ลงไปปล่อยพร้อมๆกันนะครับ ได้บุญไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ไม่ปล่อยปลาครับ เดี๋ยววันนี้ปล่อยงู ครับวันนี้จะเป็นผืนป่านะค่อนข้างจะใหญ่ น่าจะเหมาะสำหรับ ให้ เจ้างูเหลือมนี้ไปอยู่ ตรงนี้เลย
ตรงป่าเขียวๆนั่นแหละ
เนี่ยนี่แหละได้เห็นดิ ได้มันเลื้อยไป
เขียวไว้
เฮ้ยเนี่ยแตงไปเนี่ยแตง
โอเคพอ
ได้เห็นงูได้ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยไปเลยนะครับ นี่จะเป็นป่านะครับค่อนข้างเป็นป่า อ้าวไป ไป ไปอย่ามาทางนี้นะ
ไปลงไป
ไปทางนู้น
ไปแล้วนะครับไปแล้วเขาเข้าป่าไปแล้วนะ
ไปนะครับออกจากถุงไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับเรือไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับไป ไปยังไม่คงไม่เจออีกแล้วนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ ปล่อยตรงนี้ปล่อยน้องเรียบร้อยครับขอบคุณครับ